โตโน่เคลื่อนไหวใน IG เขียนแคปชั่นเศร้า แฟนๆแห่ให้กำลังใจ เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่ปล่อยให้อินสตาแกรมนิ่งเงียบมานานสำหรับพระเอกหนุ่มโตโน่-ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพ ขณะที่ขี่ม้าท่ามกลางแสงแดดที่ส่องมากระทบตัว โดยโตโน่ยังได้เขียนแคปชั่นที่ต้องการจะสื่อเกี่ยวกับรูปภาพที่แฝงอะไรบางอย่างไว้ลึกๆว่าเหนื่อยไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ ร้อนใช่ไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เจ็บปวดมากไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เรายังต้องฝึกกันต่อ #ปีศาจงานนี้แฟนๆได้เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ซึ่งหลายคนต่างก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่านแคปชั่นนี้ของโตโน่แล้วทำน้ำตาคลอจริงๆ เนื่องจากรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดที่มี และเชื่อว่าความอดทนจะสามารถทำให้ตนก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ ไปได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณภาพโตโน่-ภาคิน ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ